สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว เรียกว่าบุญรวีก็มานั่งตีข่าว เรียกว่าตีแผ่ข่าวคราวทั้งหลายท่านทั้งหลายได้ฟังวันนี้มาเหมาะเหม็ง มาเหมาะเหม็งกับเวลาที่พี่น้อง ออกมาพอดีครับ แห่แหนกันออกมาเพื่อไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ต้องขอขอบคุณครับพี่น้องที่มีใจประชาธิปไตยนี่ก็คือ บริบทหนึ่งของนักประชาธิปไตยที่ทั่วโลกเขายึดเขาปฏิบัติกัน เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทั่วโลกที่เป็นระบอบประชาธิปไตย มึงจะมาห้ามไม่ได้ครับพี่น้องมีสิทธิ์ ในสมัยโบราณพระเจ้ารามคำแหงยังตั้งกระดิ่งไว้หน้าวังเลย ตั้งกระดิ่งไว้หน้าพระราชวังใครเดือดร้อนไปสั่นกระดิ่งเก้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 ง แต่เวลานี้คนจะมาร้องทุกข์ร้องเรียนไม่ได้เฮ้ยเว้ยมันเป็นเพราะอะไร หาว่าเป็นผู้เห็นต่างหาว่า พี่น้องประชาชนไม่รักและก็ไม่เห็นใจรัฐบาลออกมาขวางการทำงานของรัฐบาลซึ่งกำลังแก้ปัญหาโควิด -19 กำลังแก้ปัญหาโควิด -19 กำลังแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไป แต่คุณทำมาแล้วเนี่ยจะ8 ปีแล้ว แล้วไอ้8 ปี 7-8 ปีนี่ประชาชนทุกข์ร้อนไปเท่าไหร่ยังไง เขาก็ทนไม่ได้ เมื่อเขาทนไม่ได้เขาก็รวมตัวกันออกมามากันคนละทิศละทาง บางคนไม่มีจะกินบางคนขาดทุน เรียกว่าทุนหายกำไรหดจะค้าขายอะไรก็ไม่ได้ เปิดให้ค้าขายวันที่1ยังค้าขายไม่ได้ไม่มีทุนที่จะไปซื้อ ไม่มีทุนที่จะไปซื้อ สินค้ามาขายไม่มีทุนจะไปซื้ออาหารมาขาย รัฐบาลเคยดูเรื่องนี้ไหมผมเคยเสนอแนะว่า คุณจะเปิดวันที่1เนี่ยคุณปิดเขาไปตั้ง50 วัน50 วันเขามีกำไรเขากินหมดแล้ว50 วันทุนก็หมดทุนหายกำไรหดอย่างที่ผมบอก คนขายกล้วยปิ้งคนขายไก่ย่างคนขายส้มตำคนขายขนมครกคนขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวริมถนนข้างถนน นี่คือรากหญ้านี่คือพี่น้องที่หาเช้ากินค่ำ ประยุทธ์เคยรู้บ้างไหม เอาแต่ที่จะปกป้องตำแหน่งตัวเอง ยังไงก็ไม่รอด ผมฟันธงไว้วันนี้ตามที่ขึ้นหัวไว้ว่า ประยุทธ์หลุดแน่ หลุดแน่วันนี้วันพฤหัสที่2ฮะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งที่สภาเขาจะซักฟอกคุณ อย่างชนิดที่เรียกว่าเข้มข้น หลังจากนั้นจะมีการลงมติในวันที่4คือวันเสาร์4 กันยายน แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนก็ออกมาเรียกร้องเป็นการคู่ขนานกันไป หลายท่านก็ไปเยี่ยมบ้านของสสฝ่ายรัฐบาล เรียกร้องให้สสฝ่ายรัฐบาลออกมาล้มประยุทธ์ ออกมาโหวตเพื่อคว่ำประยุทธ์ให้กลิ้งคาสภา ถึงแม้ประยุทธ์จะออกมาบอกว่าถ้าใครจะคว่ำผม ในสภาวันเสาร์ที่ 4มันไม่ใช่สุภาพบุรุษผมก็งง มันคืออะไรล่ะเขาเป็นสสเขามีเอกสิทธิ์ เขามีเอกสิทธิ์เขามีความคิดความอ่าน เขามีความคิดส่วนตัวว่าที่คุณชี้แจงน่ะมันชี้แจง ได้หมดจดยี่ชี้แจงได้ขาวสะอาดผ่องใสไหมเมื่อไม่ผ่องใสเขาก็ไม่ไว้วางใจเป็นปกติธรรมดาในระบอบประชาธิปไตยจะเต็มใบหรือครึ่งใบอย่างทุกวันนี้ ปกติครับฉะนั้นอย่าออกมาขู่ว่าเฮ้ย ไม่ยุบสภาก็ไม่ยุบก็ไม่ยุบ คุณถูกคว่ำแล้วคุณจะอยู่อย่างนี้ก็เชิญอยู่ไป ถ้าคว่ำแล้วคุณจะไม่ปรับคณะรัฐมนตรีก็ว่าไปแต่ผมบอกว่าเป็นแผนที่ออกมาขู่วันนี้ ออกมาขู่วันนี้ตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆก็ลงข่าวสื่อทีวีก็ลงข่าวว่าบิ๊กตู่ของขึ้น ประกาศไม่ยุบไม่ปรับ แล้วก็ออกมาขู่ ว่าถ้าใครโหวตคว่ำนายกเนี่ย ก็ถือว่า หลงเชื่อก็โง่นะว่างั้นนะ แล้วก็บอกว่าไม่ใช่สุภาพบุรุษตู่จวกยับโหวตล้มนายก บอกไม่ยุบสภาไม่ปรับคณะรัฐมนตรี แล้วก็บอกว่าไม่ใช่สุภาพบุรุษนะประยุทธ์ดักคอแผนโหวตล้มนายก ซึ่งเวลานี้เขาจะล้มไม่ล้มเนี่ยมันอยู่ที่ในสภา ผมถึงบอกไง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมันอยู่ในสภา ประยุทธ์เองก็พูดเสมอ ไม่เสมอแล้วพูดมาวันก่อน บอกว่าอย่างนี้ บอกว่ารัฐบาลมีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อให้ประชาชนรัก แล้วมาตรการที่รัฐบาลมีออกมาเนี่ยประชาชนเขารักมึงไหม เขารักไหม แล้วประยุทธ์ก็บอกว่าผมจะอยู่หรือไม่ขึ้นอยู่กับกระบวนการประชาธิปไตย แต่ถ้าขบวนการประชาธิปไตยที่เขาซักฟอกขึ้นอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็เขาจะลงมติกันในวันเสาร์ที่4เนี่ย เขาล้มเขายกมือคว่ำคุณเขายกมือไม่ไว้วางใจคุณเนี่ย คุณจะต้องไปตามทิศทางประชาธิปไตยไหม ทิศทางประชาธิปไตยคือหนึ่งลาออกไป ให้คนอื่นเขาเข้ามาทำหน้าที่แต่แทนตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ สองคืนอำนาจให้ประชาชนไปคือยุบสภา ยุบสภา นั่นก็คือหน้าที่ที่คุณจะต้องทำหรือคุณจะอยู่เป็นเสียงข้างน้อยก็เชิญของคุณไป แต่การที่ประยุทธ์ออกมาขู่สสว่าไม่ปรับคณะรัฐมนตรี นั่นก็คือท้าทาย นั่นก็คือท้าทาย ประยุทธ์คุณยังรู้จักนักเลือกตั้งน้อยไป ผมถึงมั่นใจว่าคราวนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่นอนเพราะเขาทนไม่ไหวแล้วเขาไม่ยอมแล้ว เขาไม่ยอมจะปรับคนนั้นปรับคนนี้เอาคนนั้นหลอกคนนี้นั่นคนนั้นนั่นคนนี้ แล้วเสร็จแล้วถึงเวลา เขาบอกว่าถ้าอยู่อย่างนี้บางคนเหาะเหินเดินอากาศได้มาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยกี่ปีแล้ว 7-8 ปีแล้ว มาเป็นรัฐมนตรีคลังเปลี่ยนคนนู้นเปลี่ยนคนนี้ประยุทธ์มาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเอง มันไม่ได้มีความสามารถตัวเองไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์มาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เศรษฐกิจมันก็เป็นสารวันเตี้ยลงมันก็หวังพึ่งไม่ได้เหมือนกับคำเปรียบเปรยที่เขาบอกว่าไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แล้วอย่างนี้จะนำพาประเทศไปยังไง ทำสิครับทำตามที่คุณพูดไว้ประยุทธ์ ผมจะอยู่หรือจะไปขึ้นอยู่กับกระบวนการประชาธิปไตย ขบวนการประชาธิปไตยถ้าเอาในสภา นั่นก็คือถูกโหวตคว่ำ ถูกโหวตคว่ำ คือไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และก็รัฐมนตรีทั้ง6ถ้าไม่ไว้วางใจอย่างนี้คุณต้องรีบไปไกลๆอายหน้าประชาชีและอายเขาทั่วโลก แม้กระทั่งนอกสภาที่เขาออกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็นถึงค่ำเนี่ย ก็เพราะ เขาก็ทำตามระบอบประชาธิปไตย อย่าไปบอกเขาเป็นเกเรเป็นนักเลงเป็นนักนู่นนักนี่ไม่ใช่ นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ดูสวยงามตามระบอบประชาธิปไตยที่เขาได้กระทำ ผมชื่นชมครับเพราะเขามาแบบประชาธิปไตยนั่นคือทั่วโลกเขาเป็นอย่างนี้กันหมด เขาเป็นอย่างนี้ครับฉะนั้นไปโทษเขาไม่ได้พี่น้องประชาชนเขาอดทนไม่ได้แต่ถ้าเขารักคุณนะเขาออกมาประท้วงไหมถ้าประยุทธ์คุณทำดีคุณ บริหารประเทศดีพี่น้องประชาชนอิ่มหมีพรีมันไม่มีคนตกงานแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บไอ้โรคกระจอกที่คุณเรียกอ่ะนะไอ้โควิด -19 เนี่ยถ้าคุณดีเนี่ยสั่งทักวัคซีนเข้ามาก่อนตั้งแต่มกรา ป่านนี้มันก็เปิดประเทศได้แล้ว มันก็ไม่ต้องไปปิดประเทศหรือไปปิดจังหวัดต่างๆที่เขาเรียกว่าล็อกดาวน์คุณล็อกดาวน์นานเกินไป50 วัน เขาจะกินอะไรคนไม่มีทุนสำรอง ประยุทธ์ไม่เคยลำบากไม่เคยทำธุรกิจไม่เคยรู้ว่าเช็คเด้งเป็นยังไงไม่เคยเป็นหนี้ใครไม่เคยมีใครมาทวงหนี้นั่งกินข้าวนั่งกินอาหารมีเงินเดือนมีรายรับมากมายหลายตำแหน่งอิ่มหมีพรีมันทั้งหมอที่อยู่วงตัวอยู่รอบข้างคุณไม่รู้หรอกว่าพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนยังไงแต่คุณมีหน้าที่มาสั่งห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นห้ามนู่นห้ามนี่ เอาละเราก็ไม่ว่าแต่สิ่งที่จะต้องเห็นใจประชาชนว่าเขาจะอยู่กินยังไงเขาจะมีทุนรอนไหมที่จะไปประกอบอาชีพต่อ เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ทั่วโลกเขาทำกัน ในรัฐบาลหลายประเทศที่เขาเห็นใจคนยากคนจนเห็นใจคนค้าขายเล็กๆน้อยๆเขาก็ให้เงินอุดหนุนกันอย่างที่ผมบอกรัฐบาลอังกฤษรัฐบาลเยอรมันรัฐบาลสิงคโปร์รัฐบาลไต้หวันรัฐบาลฮ่องกงผมเห็นรัฐบาลพวกนี้เขาช่วยประชาชนทั้งนั้นนอกจากรัฐบาลไทยเท่านั้นแหละที่จ่ายให้ประชาชนโดยไม่มีความยุติธรรมไม่เสมอภาคคนนู้นได้คนนี้ไม่ได้คนนั้นไม่ได้ ซึ่งวิธีการของรัฐบาลชุดนี้ในการบริหารมันเป็นวิธีการที่เอามาใช้ไม่ได้มันเป็นวิธีการที่บกพร่องทำให้คนได้รับเงินช่วยเหลือไม่เสมอภาคกัน ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดมาอย่างที่เรารู้ มันเป็นความบกพร่องของรัฐบาลที่สส ฝ่ายค้านเขาอภิปรายในสภาไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนที่สั่งเข้ามาช้าและเป็นวัคซีนที่มันไม่ตอบโจทย์ที่เป็นวัคซีนสังกะบวยที่ฉีดไปแล้ว2 เข็มยังติดโรคยังตายกันแงกกันแงกอยู่ นั่นก็คือความบกพร่อง เรื่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันไม่มีอะไรที่คุณทำแล้วให้เราได้ชมเชยสักอย่าง การท่องเที่ยวก็ดับสนิท เวลานี้ภูเก็ตปิดแล้วกี่วันล่ะ กี่วันโควิดติด มันคุ้มกับการลงทุนที่คุณโปรโมทไหมภูเก็ตแซนด์บ็อก ภูเก็ตแซนด์บ็อกมันคุ้มไหมเอาเป็นว่าการท่องเที่ยวแม่งดับสนิท อุตสาหกรรมดับสนิท เพราะอะไรโรงงานเขาขนย้ายหนีไปหมดแล้ว หนีไปหมดแล้วแล้วมันจะทำให้คนไทยที่เวลานี้หิวงานอยากได้งานเขาไม่อยากจะแบมือขอเงินเขาไม่ใช่ขอทานอยากทำงานดีกว่าไม่อยากได้ใช้เงิน เงินนี้มันเป็นเงินที่คุณกู้เขามากี่ล้านล้านเนี่ย คนที่จะต้องมาใช้นี่คือเด็กรุ่นหลังครับ เด็กรุ่นหลังไม่ใช่พวกประยุทธ์ไม่ใช่พวกประวิตรหรือไม่ใช่พวกอนุพงศ์หรือไม่ใช่พวกสสที่อยู่ในปัจจุบันนี้มันเป็นคนรุ่นหลังซึ่งเป็นร้อยปีจะใช้หนี้เขาหมดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ มันก็ต้องแล้วแต่ความสามารถของผู้นำในอนาคต ฉะนั้นอุตสาหกรรมการส่งออกมันไม่แทบจะไม่มีแล้วมันมีน้อยเกินไป มีน้อย ปีที่แล้วเนี่ยโรงงานนู้นปิดโรงงานนี้ปิดโรงงานนั้นปิดโรงงานนี้ปิดคนตกงานแห่กลับไปอยู่บ้านนอกไม่มีอะไรกินปลูกมะเขือปลูกถั่วฝักยาวปลูกแตงกวาปลูกนู่นปลูกนี่บางคนถึงขนาดกินข้าวกับเกลือ มีคุณตาคุณยาย2 คนกินข้าวกับเกลือนะ มันไม่เคยเกิดขึ้นในกรุงรัตนโกสินทร์100 ปีมานี่ผมไม่เคยเห็นที่คนไทยต้องกินข้าวกับเกลือ มีในยุคสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นแหละครับ นี่คือความบกพร่อง ความบกพร่องที่เขาต้องมาไล่ประยุทธ์วันนี้ การปราบทุจริตเป็นยังไงคุณก็บกพร่อง การบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวการปฏิรูปราชการปฏิรูปตำรวจไม่ต้องพูดถึงเลอะเทอะไปหมด แล้วคุณจะขอเวลาอีกนี่ขอเวลามา7 ปีกว่าแล้ว แล้วใครมายกมือคัดค้านมายกมือล้มหรือว่ามายกมือคว่ำมายกมือเกี่ยวกับเรื่องการซักฟอก นะไม่ไว้วางใจถ้ายกมือ ประยุทธ์ตะโกนด่าบอกเฮ้ยคุณไม่ใช่สุภาพบุรุษอ้าวเขาเป็นสสเขามีสิทธิ์เขามีสมองเขามีคิดเขามีความคิดเขาไม่ใช่หุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์ ที่บอกว่าจะต้องลงมติเหมือนกันหมดนะคะแนนต้องเท่ากันหมดนะต้องไว้วางใจนะก็มันไม่ไว้วางใจนะสิ ถ้าปล่อยไปอย่างนี้บ้านเมืองมันจะถอยหลังไปถึงไหน ฉะนั้นตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ และไปถึงพรุ่งนี้ จะมีพี่น้องประชาชนจนถึงวันเสาร์ว่า เขาจะไปเยี่ยมสสรัฐบาลถึงบ้าน ให้สสทั้งหลายเนี่ย ยกมือโหวตคว่ำประยุทธ์ยกมือไม่ไว้วางใจประยุทธ์ถ้าคุณไม่ยกมือ ถ้าคุณยืนเคียงข้างประยุทธ์สมัยหน้านี่สอบตกหมด สอบตกหมด เขาถึงเปรียบเป็นไก่ไงดร.ทักษิณเปรียบเป็นไก่ชน ไก่ชนเนี่ยถ้าคุณไปตีแล้วคุณชนะราคาเป็นแสน แต่ถ้าคุณไปตีแล้วแพ้เหลือกิโลละ35 บาทเหมือนสสคุณสอบตกมันไม่มีราคาหรอกครับ คุณอยากสอบตกไหม ถ้าคุณอยากสอบตกก็เชิญคุณคุณก็สนับสนุนประยุทธ์ไป มันไม่มีทางสอบได้ ไม่มีทางสอบได้เพราะ คุณ ประสบความสำเร็จ ในทางการเป็นสสและมีผลประโยชน์ มีผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนเนี่ยในทางตรงข้ามเขายากจนแสนเข็ญ เขาอยากจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอยากจะเปลี่ยนผู้บริหารประเทศใหม่ เมื่อสสเนี่ยคุณมาจากประชาชน เมื่อคุณมาจากประชาชนคุณต้องตามใจประชาชน คุณต้องเดินเคียงข้างประชาชน ต้องเห็นประชาชนอยู่ในหัวใจไม่ใช่ ติดนิสัยแบบสามปอแล้วมาขี่หัวประชาชน แบบนั้นคุณจะสอบ ตก คุณไม่ต้องไปหวังไอ้บัตร2ใบเลือกพรรค1ใบเลือกสส1ใบที่เขาวางโปรแกรมไว้แล้ว ผมบอกคุณวันนี้เลยว่าไม่มีความหมาย ไม่มีความหมายผมยังไม่กลัวเลย เพราะผมมั่นใจว่าประชาชนจะไม่เลือกทายาทอสูร ประชาชนจะไม่เลือกพรรคการเมืองหรือสสที่สืบทอดอำนาจ คุณอย่าคิดว่าคุณมีกล้วยมีเงินและคุณจะชนะการเลือกตั้ง แต่ก่อนนี้อาจจะใช่แต่เวลานี้มันจะไม่มีทางแล้ว เพราะพี่น้องประชาชนทุกข์ยากมากในรอบ100 ปีพ่อตายแม่ตายพ่อกับแม่จากลูกจากเต้าลูกจากพ่อพี่จากน้องน้องจากพี่ป้าน้าอาตายคาบ้านตายคาถนนตายริมถนนภาพพวกนี้ประชาชนเขาไม่ลืมหรอกผมจะบอกให้ ท่านสสฟังผม เขาไม่ลืมหรอกครับ อย่าประมาทอย่าคิดว่าคุณได้เงินมา 20-30 ล้านค่ากล้วย แล้วคุณจะยกมือให้เขาแล้วคุณคิดว่าการเลือกตั้งเงินเท่านั้นที่จะเป็นสวรรค์บันดาลให้คุณกลับมาเป็นสสอีกไม่มีทางแล้วครับ ผมบอกไว้เท่านี้ไม่มีทางแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วเสียงผมที่ออกมาพูดรายการเช้าข่าวทะลุไมค์และรายการบ่ายบุญรวีตีข่าวมันดังไปทุกหมู่บ้านแล้ว มันดังไปทุกหมู่บ้านแล้วมันประจานอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ประชาชนได้เห็นแล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดผมบอกให้เท่านี้ก็แล้วกัน ฉะนั้น ผมชื่นชม พี่น้องประชาชน ที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย และออกมาไล่ระบอบประยุทธ์ผมชื่นชมนั่นก็คือวิถีทางหนึ่งเป็นสีสันของระบอบประชาธิปไตยและกำลังเฝ้าดูกันว่าวันเสาร์วันที่4เป็นวันที่เขาจะลงมติ ญัตติไม่ไว้วางใจประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะ ก็จะคอยดู และข่าวคราวที่เข้ามาวันนี้มันมีแนวโน้มว่า ประยุทธ์หลุด ผมฟันธงวันนี้ได้เลย ผมฟันธงวันนี้ได้เลยถึงแม้ประยุทธ์จะออกมาพูดว่าที่มีข่าวว่าไม่เอานายกแล้ว ถ้าใครเชื่อ คนนั้นโง่ผมจะยอมเป็นคนโง่ครับผมเชื่อว่าคนไม่เอานายกผมเชื่อว่ามีสสไม่เอานายกผมเชื่อว่าพี่น้องที่ออกกันมามากมายวันนี้ไม่เอานายก แล้วผมโง่เลยครับ ไม่มีใครโง่เขาฉลาดเขาฉลาดเขาถึงออกมาไล่นายกยังไง คุณอย่าสำคัญตัวผิดว่างๆไปให้หมอเช็คประสาทซะบ้าง โรงพยาบาลไปเช็คประสาท นะไปเช็คประสาท ว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นแพนิคหรือเปล่า เห็นใจพี่น้องประชาชนเขาบ้างครับ ด้วยความห่วงใยนะท่านนายกผมห่วงใยท่านไม่ใช่เอาท่านมาด่ามาว่ามาโจมตีไม่มีแล้วครับผมรักท่านจริง นะไม่ใช่รักแบบไอ้แลมโบ้รักจริงถึงเอาเรื่องที่มันบกพร่องมาเล่ามา ให้ท่านได้เห็นว่าประชาชนเขาคิดอย่างนี้ แล้วท่านก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจโดยการลาออกซะกลับไปอยู่กับบ้านเถอะปล่อยให้คนที่เขามีวิสัยทัศน์ได้ดีกว่านี้กลับเข้ามาทำงาน กราบเรียนทุกท่านนะครับที่เวลานี้ผมเป็นห่วงก็คือเรื่องของโควิด -19 บางคนฉีด2เข็มแล้วตาย บางคนคาเข็มตายฉีด อันนั้นก็เป็นส่วนน้อยนี่เราพูดกันด้วยเนื้อผ้าพูดกันด้วยความตรงไปตรงมาแต่สิ่งที่เป็นห่วงคือทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นเรื่องของภูมิต้านทาน ไอ้ที่หายป่วยหายป่วยหายป่วยไม่ใช่เพราะยาเราไม่มียารักษาโควิด ไม่มีแต่เรามีภูมิต้านทานที่ดีไงฉะนั้นการสร้างภูมิต้านทานเนี่ยคือการทำได้โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายทำจิตใจให้สบายนึกอะไรไม่ออกผมก็เลยบอกไอ้เบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเนี่ย ผมก็บ้าไปซื้อหนังสือหลายเล่มมาอ่าน ก่อนที่จะมาแนะนำเบต้าวันเนี่ย มีหนังสือของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้บันทึกไว้ในหนังสือเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกและจัดจำหน่ายโดยศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยผมก็ไปซื้อมาเล่มละ500แล้วก็มาอ่านเฮ้ยมันคืออะไรวะไอเบต้ากลูแคน มันเป็นสารอาหารมหัศจรรย์ที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิต้านทานของร่างกาย ใช้ป้องกันโรคติดเชื้อจากจุลชีพต่างๆโรครา เชื้อราไวรัสปรสิตอะไรก็แล้วแต่และยังมีคุณสมบัติอื่นๆเช่นมีสรรพคุณป้องกันและรักษาโรคมะเร็งเพราะถ้าร่างกายได้รับเบต้ากลูแคนเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม จะถูกกระตุ้นให้สามารถสังเกตเห็นเชื้อมะเร็งและจะเข้าไปทำลายเชื้อมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่ผมอ่านตามตำรานะครับ ไม่ใช่โฆษณาเบต้ากลูแคนไม่ใช่ชื่อสินค้า มันเป็นชื่อสามัญ และก็มีขายทั่วโลกยี่ห้ออะไรมีเยอะเป็นร้อยๆยี่ห้อ นะ แต่ที่ผมรับประทานแต่สิ่งที่แนะนำก็คือยี่ห้อเบต้าวันไม่มีวางขายในท้องตลาดเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ โทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียด ผลงานวิจัยจากมหาลัยแพทย์ชั้นนำหลายสิบแห่งของโลกฮะ ที่วิจัยเรื่องเบต้ากลูแคนเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยเบเลอร์มหาลัยวอชิงตันมหาลัยทูเลนมหาลัยดุคแคลิฟอร์เนียมหาลัยหลุยส์วิน และยังมีเอกสารเป็นพันรายงานเกี่ยวกับการค้นคว้ารับรองของเบต้ากลูแคนนี่ผมอ่านจากหนังสือเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกของคุณหมอสมศักดิ์ซึ่งท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านบอกอย่างนี้ <coughs> ท่านบอกอย่างนี้โรคที่เบต้ากลูแคนใช้ป้องกันและรักษา อันนี้ตามตำรานะครับเช่นโรคหัวใจโรคเอดส์โรคชาตามปลายมือปลายเท้าอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานถุงลมโป่งพองไขมันอุดตันในหลอดเลือดเชื้อรารักษาแผลจากการผ่าตัดรูมาตอยงูสวัดปอดบวมภูมิแพ้โรคเกาต์โรคปอดโรคตับโรคชราโรคมะเร็งและโรคอื่นๆนี่คือคุณสมบัติของเบต้ากลูแคน ฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าท่านพอจะรับประทานได้พอ มีสตังค์หรือพอมี พอมีเงินมันก็ไม่ได้แพงอะสมัยก่อนเนี่ย ผมเนี่ย พออ่านตำราแล้วอยากทาน ไปอยู่อเมริกาแล้วก็หิ้วมาจากอเมริกาขวดละ 4,000 บาท100 กว่าเหรียญ100 กว่าเหรียญถามว่าแพงไหมในฐานะคนไทยแพงแต่ตอนนี้มันไม่แพงแล้ว ไม่แพงแล้วมันครึ่งเดียวประมาณครึ่งเดียวของ 4,000 แต่ตอนนี้เบต้าวันเขามีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4แถม1ซื้อ4แถม1แรกๆเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเชื่อไหม ท่านเชื่อไหมเม็ดละเท่าไหร่นะเบต้ากลูแคนเม็ดละ 7,000 บาท200 กว่าเหรียญนะเม็ดเดียวนะครับ ผมไม่ได้พูดเป็นเล่นนะคนที่ยืนยันเรื่องนี้ที่เอามาเขียน เป็นตำราเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ฉะนั้นข้อเท็จจริงทั้งนั้นนะ ที่ท่านบันทึกไว้เป็นวิชาการ ผมเล่าให้ฟังเท่านี้ เพราะเวลาไม่อำนวย เพราะคุยไปเป็นชั่วโมงว่าจะจบมันยังมีเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมอ่านมาเยอะตำราพวกนี้ฉะนั้นหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างท่านโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดได้ ขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวนะ ก็ว่ากันเป็นประจำ ทาง YouTube นี่แหละครับและก็พบกันใหม่นะครับขอให้ท่านสู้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 จากกระผมบุญรวียมจินดาพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ